ได้อะไรมาบ้าง โห เยอะเลย โห เยอะเลยเนี่ย มีอะไร โอ้โห ไมโลมีน้ำ โอ้โห เต็มเลย โอเค ไป สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง อะไรนะ
อมยิ้มเฮฮา
อมยิ้มเฮฮา
พ่อรู้จักเหรอ
เอ้ย รู้จักสิ ช่องเราเอง ก็อยู่กับเราสองคนพ่อลูกนะครับ วันนี้พาน้องกาโต้มา ซื้อขนม ที่เซเว่นหน่อย แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง
โควิด
โควิด ก็ต้อง ป้องกันมาหน่อยนะ ใส่แมสมาด้วยใช่ไหม นี่โต้ใส่แมสด้วย โอเค เดี๋ยวเราไป ซื้อขนมดีกว่า แต่วันนี้เดี๋ยวจะมีงบให้กาโต้ไปซื้อขนมด้วย ดูซิว่าเขาจะได้อะไรบ้าง โต้เตรียมถุงผ้ามาไหมวันนี้ นี่เตรียมอะไรมา โอ้ย่าม โอ้โห
จ้างคืออะไร
พกย่ามมาเลย ถุงผ้าไง ใส่ของ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยนะ ทำยังไง โอเค ล้างมือพ่อล้างด้วย นี่เขาเหยียบ ไปเลย หอมเหรอเฮ้ย ไปดมทำไมล่ะ เดี๋ยวก็เมาหรอก ให้ตังค์ตัวไว้40 บาทใช่ไหม ให้โต้บริหารจัดการเองเลยนะ จะดูซิว่าเขาสามารถซื้ออะไรได้บ้าง40 บาทในเซเว่น ไป ดูซิโต้จะซื้ออะไร อย่าให้เกินนะ
เท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
40อ่ะ มีเลขอะไรบ้างอ่ะ4นำอะไรนะ เออ4นำ0ดู ไหนโต้จะเอาอะไร โอ้โห เท่ยังเลยวันนี้ มีถุงยามเนี่ย เอาแม็กขึ้นสูงๆเลย
มันหลุด
ต้องระวังไว้นะ
เลย
มันหลวมเหรอ โอ้ย
แบบนี้
อันนี้อะไร ดูสิ มันเป็นเลขอะไร
1 2
เอาดิ อย่าให้มันเกิน40อ่ะ ดูสิ โต้จะซื้อเองได้ไหม พ่อก็อยากรู้เหมือนกัน
ก็เอา
โต้จะหยิบอะไรก็หยิบไปสิ เอาเลยเลือกเองเลย พ่อให้เลือกเองเลย ไปเลย ดูสิ จะได้ไหม ฮะ
0 2ใช่ไหม
อะไรนะ
1 นำ2ใช่ไหม
ก็12ไง1กับ2 เอาดูดิ เราจะดูนะ เอาไหนนะโอ้โหโอ้โหได้เต้นเลยเหรอ โอ้ได้กี่อย่างนะเนี่ย
สองอย่าง
เออดูซิมันจะได้อะไรอีก พ่ออยากรู้เหมือนกันมีตังค์เท่านี้มันจะซื้อได้เยอะไหม เฮ้ยของโปรดเหรอ่ะ เห็นไม่ได้เลยใช่ไหมต้องซื้ออันเนี้ย เอา อะไรอีก
อีกหนึ่งอย่างใช่ไหม
แล้วแต่โต๊ะ
อมยิ้มไม่เอาหรือฟันผุ
ใช่อมยิ้มไม่เอาเดี๋ยวฟันผุ
ฟันผุอยู่แล้วนี่
เฮ้ยไหนดูฟันเนี่ยฟันผุวะ นะ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันฟันห่าง
ฟันยังไม่ผุเลย
<laughs> ฟันห่างไงดูว่าเขาจะเลือกอะไรดูสิ ผมว่ามันน่าจะเกินนะ ดูท่าละ ดูท่า เลือกอะไรต้องเอาอะไร เอาอะไร อ่ะ ยังไม่รู้เหรอ เฮ้ยโหแรงเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห
พ่อบอกให้กินนี้
โอ้โหใช่ใช่พ่อบอกว่ากิน อันนี้ โต้ซื้อให้พ่อเหรอ โอ้โหแล้วโต้กินอะไรอ่ะกินด้วยกันกับพ่อเหรอ โอเคพอยัง
พอละ
มันเกินหรือยัง
เกิน
เกินเหรอโต้รู้ได้ไง
ตังมีแค่เนี้ย
ไหนตั้งมีแค่ไหน
สองอันนี้
ลองไปจ่ายตังค์ดูดิ ลองไปจ่ายตังค์ดูไป ดูซิว่ามันจะเกินไหม โต้บวกเลขได้ยัง ไปดิ
สี่อัน
ไป ถ้ามันเกินแล้วทำยังไงดีอะ ฮะ ไหนมัน ฮะ
พ่อไปจ่ายให้หน่อย
ไม่ต้องเขินหรอกไปเลย
จ่ายให้หน่อย
เอาลองดูสิลองดูดูว่าทำเป็นไหมพ่ออยากรู้เหมือนกันว่าโต้ทำเป็นไหมเฮ้ย <laughs> หล่น ไปทำไง เอาตะกร้า ใช่ใช่ใช่มันเยอะเกิน เอ้า ตังหล่นอีก อัน
เอา
พ่อไม่ช่วยนะให้โต้ทำเองทุกอย่างเลย
มา พ่อจ่ายตังค์
ไปสิโต้ก็มีตังค์
หนาว
กลัวอะไรไปดิ
หนาว
นาวะ ไป
ให้หน่อย
อ่ะพ่อถือให้โอเค
คุณค่ะ
ไม่กล้าไปจ่ายสุดท้ายให้พ่อไปจ่ายไปเดินไปดูสิไปจ่ายถูกไหมไปเลย ดูสิ เอาให้พี่เขาสิทั้งตะกร้าเลย ดูสิมันจะเกินไหม พ่ออยากรู้เหมือนกัน มันจะเกินหรือเปล่า ไปดูราคา ดูสิ
457
เฮ้ย57 บาทอะโต้ ทำไงอะ มีแค่นี้เอง40 บาท
อะไรนะ
มันมี40 บาทจ่ายพี่เขาดิจ่ายได้ไหม มันเกินไหม ไม่พอ อ่ะ อันนี้
เยอะเกินครับ
<laughs> สรุป เกินงบ <laughs> เกินไหมโต้ พ่อให้40โต้เอาเท่าไหร่57 บาท เกินไป17 บาท แต่โอเคแค่ฝึกให้เขาลองรู้จักแบบบริหารแล้วก็ จัดการด้วยตัวเองว่า40 บาทเนี่ยมันซื้ออะไรได้บ้าง ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำเป็นหรือเปล่า ไหนได้อะไรมาบ้างไหนไหนให้เพื่อนดูสิ
โอ้
โอ้ เยอะเลย โอ้ เยอะเลยเนี่ย มีอะไรโอ้โหไมโลมีน้ำโอ้โห เต็มเลย โอเคไป กลับบ้านไปกินกันดีกว่า โอเคมีหลอดด้วยโชว์ให้เขาดูนะ โอเค
โอ๊ย
<laughs> เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กับ กาโต้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดนะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับป้องกันตัวเองด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับดิ โอ้โห อย่าลืมกด Subscribe ให้โต้ด้วยนะ บอกสิ
อย่าลืมกด subscribe ให้ตัวดีนะคะ
<laughs> ไปแล้ว
โอ้ยดัก